สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ พบกันอีกคลิปนะครับสำหรับวันนี้นิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้พามาชม ฝนนะครับ ช่วงฤดูร้อนนะครับ ฝนเดือนเมษายนนี่แหละครับวันที่ สิบสอง เมษายนอู้เสียงคำรามเลยเดี๋ยวเรา ชมกันครับ โอ้เสียงคำรามมาแต่ไกลเลยนะครับ ฟ้าร้อง วันนี้วันที่ สิบสอง เมษายน สองห้าหกสี่ นะครับ ก็ตกมาแล้วประมาณสักสัปดาห์ที่แล้ว แต่ก็ไม่หนักมากนะครับ นี่ก็ มาทางทิศเหนือของหมู่บ้านนะครับ ทางราศีสไล มีลมอากาศอบอ้าวนะครับ จะมีลม หรือเปล่านะครับในวันนี้ ผมกลัวแต่ลูกเห็บอย่างเดียว ชาวบ้านก็เดินออกไปเอาวัวแล้วนะครับ ตอนนี้ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงกว่าๆนะครับ กำลังลมมาทางนี้นะครับ ลมมาทางทิศเหนือ ฝนถ้าฝนธรรมชาติจะมาทางทิศตะวันตกนะครับ แถว บ้านของผมนี่คือทิศตะวันตกนะครับ ตะวันตกเฉียงใต้นิดๆถ้าฝนตามฤดูกาลนะครับ นี่คือทางทิศตะวันออก นะครับ จะมาไหม เรามาลุ้นกัน จะมาถึงอุทุมพรไหม มาจากฝั่งอำเภอราศีสไลยจังหวัดเดียวกันนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ ราศีน่าจะตกแล้วนะครับ ได้กลิ่นไอดินแล้ว โอ้ เสียงฟ้าร้อง ก็กลัวนะครับ หน้าช่วงนี้ถ้าฝนมามันจะมี ฟ้าร้องบางทีบางที่ก็มีลูกเห็บ ลมแรงๆนะครับ ช่วง ฝนตกใหม่ บ้านต่างจังหวัดต้อง เจอกับสภาพอากาศแล้วก็ปัญหาแบบนี้นะครับ เป็นเรื่องปกติ ของวิถีคนต่างจังหวัดนะครับ มาแล้วลมมาแล้ว ตกใส่สงกรานต์พอดี ถ้าตกวันนี้ก็จะเย็นพรุ่งนี้แหละครับ วันปีใหม่ไทย พรุ่งนี้วันที่ สิบสาม เมษายนนะครับ จะมาถึงที่นี่ไหม เดี๋ยว ลุ้นกันอีกสัก ครึ่งชั่วโมง ประมาณประมาณนะครับ ลมมาแล้ว ลมมาแล้ว ครับก็จะเอาวัวเข้าคอกแต่หัววันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองกว่านะครับ ขออภัยนะครับที่บอกบ่ายโมงกว่าเมื่อกี้นะครับ ไม่ได้ดูนาฬิกา มาบรรยากาศ ฝนจะมานะครับก็เลยต้อง เอาเข้าแต่หัววัน เอามาแต่ทางไหนลุงจังมาทางนี้ได้ อ้อมมาบ่ โอ้บ่มาในถนนใหญ่มาบ่ฝนลุงวะ คือเป็นแป้นออกอยู่เนาะ เอาเขา เอาเข้าข้อก่อนเวลานะครับวันนี้ ลมโชยๆมาแล้ว เอาเป็นบรรยากาศนะครับท้องทุ่งนา เปลี่ยนบรรยากาศนะครับเผื่อได้อยู่ ภาคอื่นหรือว่า เขตอื่นได้เห็นบรรยากาศของภาคอีสานในช่วง ฝน ในช่วงฤดูแล้งแล้วก็ฝนมาในช่วงนี้นะครับเป็นบรรยากาศ อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ เป็นฤดูกาลที่ ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับในช่วง ร้อนมากก็ลมจะแรงมากนะครับในช่วงฤดูแบบนี้นะครับ ที่อีสานนะครับ ผมก็มายืนดักเอาวัวเข้าคอกพ่อนะครับ กลัวฝน เหมือนกันนะครับเข้าแต่วัน นี่พ่อขับมอเตอร์ไซค์ลุยคันนาเลย นู่นอีกฝูงหนึ่งนะครับกำลังเข้ามา กลุ่มเลี้ยงวัวโซนทิศเหนือของหมู่บ้านนะครับกำลังไล่วัว ต้อนเข้ามา แต่คิดว่าคงไม่มานะครับเพราะว่ามัน ออกทางไปทางด้านซ้ายมือแล้วนะครับนี่มันปกคลุมมันไม่มาตรง ฝนมันรอบ เป็นครึ่งวงกลมนะครับ ออกซ้ายออกขวาไม่มาตรงที่ผมยืนอยู่นี่นะครับผม อ้าวไม่ไม่มีฝนนะครับวันนี้เหมือนเดิมฝนลวง ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ